ต้องขอมอบ status คู่แซบให้กับสองสามีภรรยาซุปตาร์ อย่างดรนาวินเยาวพลกุล หรือนาวินต้า และไฮโซน้ำหวานพัสวี เจ้าของแบรนด์ลูกาบิลเมื่อได้เห็นคอลเลกชันภาพถ่ายเซตล่าสุด ซึ่งตรงมาจากที่พักหรูในจังหวัดเชียงใหม่ หลังเดินทางยกครอบครัวไปเที่ยวกันแบบชิลๆสี่คนพ่อแม่ลูก โดยภาพเซตดังกล่าวคือช็อตที่นาวินต้าและไฮโซน้ำหวาน ชวนกันออกมาแช่ออนเซ็นส่วนตัว กลางแจ้งในชุดนุ่งลมห่มฟ้า พร้อมกับชมวิวทิวทัศน์ยามเช้า ท่ามกลางบรรยากาศอันแสนร่มรื่นของธรรมชาติ เท่านั้นยังไม่พอ เพราะงานนี้คุณแม่ลูกสองก็ได้ถือโอกาสเปิดโหมดแซบเบอร์สุด โชว์ลีลาโพสท่าถ่ายรูปอวดหุ่นเสีย เอล เอส และผิวขาวอมชมพู ให้ได้ส่องกันแบบเน้นๆ จนบรรดาแฟนคลับที่ได้เห็นก็พร้อมใจกันสาดไลค์กันถล่มทลาย เรียกได้ว่าถ้าเป็นเรื่องของรูปร่าง ความขาวและความเซ็กซี่นั้น ไฮโซน้ำหวานไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ